ข่าวเช้า
ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณสาธิตวงศ์หนองเตยก็ได้ย้ำเหมือนกันนะครับแนวทางแก้ปัญหาโดยการใช้แผนปรองดองแห่งชาติของนายกรัฐมนตรีจะมีการเห็นชอบนะครับจัดตั้งชุดคณะทำงานนำไปสู่แผนทั้งหมดนะครับอย่างเป็นรูปธรรมโดยวันสองวันนี้จะมีความชัดเจนว่าคณะกรรมการอิสระเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงจะมีใครอย่างไรบ้างรวมทั้งแผนปฏิรูปประเทศไทยปฏิรูปสื่อแล้วก็การสร้างความเป็นธรรมทางการเมืองนะครับซึ่งรัฐบาลยืนยันจะเดินหน้าต่อแล้วก็จะมอบให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ คุณกรณ์ จาติวกนิษฐ์ไปหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อปรับแผนการใช้งบประมาณในการปฏิบัติการไทยเข้มแข็งด้วยนอกจากนี้นะครับความคิดเห็นของพรรคฝ่ายค้านอย่างร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงประธานสสพรรคเพื่อไทยนะครับก็แสดงความคิดเห็นนะครับว่าไม่เห็นด้วยกับแผนปรองดองแห่งชาติของรัฐบาลที่ทำออกมานะครับสิ่งที่จะต้องทำอย่างด่วนที่สุดก็ควรจะยกเลิกนะครับเรื่องของเคอร์ฟิวแล้วก็การเลิกประกาศนะครับอายัดทรัพย์สินของบุคคลที่บอกว่าต้องสงสัยทั้งนั้นทั้งนี้เพราะว่าเป็นการสร้างความไม่เป็นมาตรฐานทางด้านกฎบัตรกฎหมายเหตุการณ์ทางการเมืองครั้งที่ผ่านมาก็ไม่มีการอายัดทั้งที่มีคนสนับสนุนกลุ่มบุคคลหนึ่งเหมือนกันแต่คราวนี้ทำแบบนี้ถือว่าเป็นการที่ไม่มีมาตรฐานนะครับ